เมื่อการใช้ชีวิตกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกัน ทุกอย่างรอบๆตัวคือรายรับของผม จะขยายธุรกิจก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเครื่องมือการตลาดที่ทันสมัย จะสมัครสมาชิกใหม่ก็ง่ายแค่คลิก จะพลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ง่ายนิดเดียว ใครๆก็มีชีวิตที่มั่นคงแบบผมได้ ก็แค่เปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้เป็นรายรับ โอกาสดีๆอย่างนี้ คุณก็มีได้ครับ Joy and Coin ธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อแนวใหม่
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะบรรยากาศอาจจะดูเปลี่ยนไปเพราะว่าไม่ได้อยู่ในห้องประชุมหรือว่าอยู่ในฮอลล์อะไรก็แล้วแต่เราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เจ แอนด์ ซี หรือว่า Joy and Coin Supermarket นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็น Compact Supermarket ค่ะอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะก็ถือได้ว่าใหญ่แล้วก็ตั้งเห็นได้ชัดเจนทีเดียวสำหรับช็อปนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าช็อปนี้มีความแตกต่างจากช็อปทั่วไปอย่างไรแล้วก็แน่นอนค่ะท่านผู้บริหารจะมาพูดคุยถึงวิสัยทัศน์ด้วยนะคะเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้จะสิ้นปีแล้วนะคะมีอะไรอยากจะบอกกับเราบ้างหรือเปล่านะคะตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่กับดรสมชายหัชลีละหารนะคะท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะช็อปนี้ใหญ่ทีเดียวนะคะถือว่าเป็นเป็นสาขาหนึ่งที่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วหรือเปล่าคะที่เป็นช็อปของ เจ แอนด์ ซี อะค่ะ
ก็ขณะนี้ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีโครงการที่จะสร้างใหญ่นะฮะ ซึ่งไซส์ประมาณนี้หรือใหญ่กว่านี้เนี่ย
ค่ะ
อีกประมาณ ห้า ช็อป ซึ่งตอนนี้กำลังสร้างอยู่
ค่ะ
ครับ
อ๋อคือสินค้าเนี่ยหลากหลายมากๆเท่าที่ดูเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสเดินดูแทบจะครบทุกอย่างทุกประเภทสินค้าเลย
ครับ ก็ต้องว่าไม่ต่างอะไรกับกับซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า
ค่ะ
department store ที่เขามีซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีอาหารสดเท่านั้นเอง
อื
ที่แตกต่างนะครับ แต่ว่าสินค้าในหมวดอื่นๆเนี่ยอุปโภคบริโภคอื่นๆแล้วเนี่ยเรามีค่อนข้างครบ
มค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเขา แต่ที่มากกว่าแล้วก็แตกต่างกว่าก็คือมีสินค้าที่เป็น House Brand ของบริษัทเองเนี่ยซึ่งแทรกเข้ามา
อ๋อ ค่ะอ๋อคือถ้าขึ้นชื่อว่าจอยเนี่ยของเราทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะถ้าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะเข้าร้านก็สามารถเข้ามาซื้อขายได้ตามปกติด้วย
ใช่ครับ
ค่ะราคาทั่วไป
ก็เป็นราคาทั่วไป ก็ต้องบอกว่าไม่แตกต่าง แต่ที่แตกต่างก็คือว่าคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะซื้อในราคาทั่วไป
ค่ะ
แต่ก็จะมี rebate ก็คือมีส่วนลดส่วนคืนเนี่ย
อ
ที่มากกืว่าลูกค้าทั่วไป
ม ค่ะ
นั้นใครที่มาเป็นสมาชิกเนี่ยก็จะสามารถได้ประโยชน์จากส่วนลดหนึ่งละ แล้วก็ได้มีส่วนคืนจากแผนการตลาดสองละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้ามีองค์กรเยอะๆ
อืม
ทุกคนบริโภคมันก็จะมีคำนวณผลตอบแทนกลับมาเป็นผลตอบแทนในแผนการตลาดอีกอีกชั้นหนึ่งอีกครับ
คือในการดำรงชีวิตซื้อทุกอย่างในนี้ได้หมดเลยไม่ต้องไปซื้อที่อื่นว่าอย่างนั้นโอ้โฮ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าเรามีสินค้าที่เป็นทั้งอุปโภคบริโภค
ค่ะ
นะสินค้าในหมวดเรื่องความงาม นะครับหรือสกินแคร์นี่ก็มี
ค่ะ
แล้วก็สินค้าที่ในหมวดเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม
อืม ค่ะ
หรือว่าพวกยาต่างๆเนี่ยนะ
อืม
เราก็มีอยู่ในช็อปนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของสินค้าที่เป็นเรื่องของอุปกรณ์รถยนต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีประกันภัยนะฮะแล้วก็ขายกันในช็อปนี้หมด
อืมค่ะ ค่ะ ประกันด้วย
ครับผมก็ขายอยู่ในในช็อปนี้ทั้งหมดนั้นก็สามารถที่จะรองรับความต้องการลูกค้าที่อยากจะบริโภคนะครับ
อา ค่ะ
และก็นั้นเลยก็ยังมีสินค้าในกลุ่มเกษตรนะครับในบางรายการซึ่งอันนี้ก็ต้องออเดอร์แล้วก็ส่งตามบ้าน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ
คือสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
นะคะ เราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไอเดียในการเปิดร้านลักษณะนี้มาแล้ว แล้วก็เป็นยังเป็นหนึ่งเดียวอยู่นะคะที่เป็นลักษณะรูปแบบนี้
ใช่ครับ ครับ
ผลตอบรับจนถึงวันนี้นะคะ ผ่านมาหลายปีแล้ว โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าเขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆตรงนี้เนี่ย ก็เปิดมา
ครับ
ห้าถึงหก ปีแล้ว
ใช่ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่ายอดขายก็ไม่ต่างอะไรกับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ค่ะ
แต่ที่ดีกว่าก็คือลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเขาก็ได้มีผลตอบแทนกลับไปนะครับแล้วก็สินค้านี่ก็จะตอบโจทย์ความต้องการจริงๆก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เหนือกว่าก็คือมีสินค้าขายตรงเข้ามาผสมผสานด้วย
ค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้มีผลตอบแทนคืน
อืม
แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มีผลตอบแทนคืนให้กับสมาชิกหรือลูกค้าทั่วไปด้วยครับ
ค่ะ แล้วไฮไลท์ที่เราจะมีต่อไปพอจะเผยได้ไหมคะ อย่างปีหน้าอย่างงี้จะมีอะไรที่แตกต่างเพิ่มขึ้นมาอีกไหมอะคะ
ในปีหน้านี่คิดว่าคงจะมีกลยุทธ์ใหม่ๆอย่างปีนี้เนี่ยก็มีนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีซะเลยปีนี้เนี่ยนอกจากสาขาที่เราสร้างเพิ่มขึ้นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เป็นระบบของเครื่องมือต่างๆเรียกว่าแอปพลิเคชัน
อืม
ล่าสุดเนี่ยเราก็มีเรื่องของเครื่องมือที่เรียกว่า เอ็ม เจ ซี เอ็ม Commerce
ค่ะ
เจ ซี เอ็ม Commerce คืออะไรก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อเรื่องของร้านค้าออนไลน์ของเราเนี่ยอยู่ในแอปพลิเคชันอยากซื้ออะไรก็ซื้อกันในผ่านในมือถือเลย
อืม ค่ะ อื
แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วยนะ
ม ค่ะ
ปกติเราก็มีระบบเขาเรียกว่า e-wallet e-wallet ก็เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น e-money
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ e-wallet เขาก็อยากจะไปซื้อเรื่องของบัตรเครดิตก็ใช้บัตรเครดิตตัดก็ได้
ค่ะ
ก็เป็นแอปพลิเคชันตัดล่าสุดนี้เราก็เพิ่งไปจับมือกับกสิกรไทย
อา
ก็เป็นระบบที่เป็นบัตรเครดิตแบบเสียบบัตรเลยลูกค้าเนี่ยมีบัตรก็เสียบเลยตัดบัญชีเลยก็เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันของเราหมายความว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ย
อืมๆ อืม
ซื้อ ขาย
ค่ะ
แล้วก็ส่งของ
ค่ะ
ถึงบ้าน
อา
อยากดูเรื่องของรายการทีวี
อืม
ที่เป็นการแนะนำสินค้าแนะนำแผนก็ดูใน แอปพลิเคชันนี้เหมือนกันนะครับก็เรียกว่า
แอปพลิเคชันนี้ได้อ๋อ
มีเครื่องมือตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาไปทำได้หลากหลาย
อา
ก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้ไม่ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าที่หลากหลายล่ะ
ค่ะ
มีสาขารองรับมีระบบฝึกอบรมต่างๆเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้เขาสามารถทำงานง่ายก็เรียกว่ามีแอปพลิเคชันแล้วก็มีเทคโนโลยีมีระบบฝึกอบรมต่างๆเป็นตัว support แล้วก็มีสาขาเป็น hub เสมือน
อืม
hub แต่ละที่เพื่อให้เขาทำงานง่ายอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเรา
ค่ะ ซึ่งสาขาตอนนี้ก็ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
หลายสิบสาขาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้เรามีไซส์ใหญ่ๆที่รวมที่จะสร้างใหม่ก็น่าจะสัก ห้าหก สาขา แล้วก็มีสาขาเล็กกว่านี้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยอีกสักสามสิบสาขา
ค่ะ
แล้วก็จะมีสาขาย่อยๆที่เป็น mobile ที่เป็นที่ลูกค้าเป็นเอเจนซี่ไปเปิดเองเนี่ยอีกราวสักสิบสาขา
อ๋อ
แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกที่เป็นเขาเรียกว่าใช้บ้าน
ค่ะ
ใช้บ้านมาเป็น shop
อ๋อ
ก็มีระบบ
อา ๆ
พี โอ เอส เขาเรียกว่ามีระบบปฏิบัติการเขาเรียกว่ามีระบบซอฟต์แวร์เป็น
ค่ะ อืม
web service เนี่ย
ค่ะ
ให้ทำงานอยู่ที่บ้านเองก็สามารถทำงานง่าย
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้เรามี Account อยู่ประมาณลูกค้าประมาณสัก ห้าหกร้อย ราย
โอ
ที่อยู่ตามบ้านทำงาน
้ ค่ะ
ครับ
คือกระจายไปทั่วเลยนะเพราะเราอำนวยความสะดวกให้เขาอย่างเต็มที่ด้วยว่าอย่างงั้น
ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็ทำงานอยู่ที่บ้านวันนี้ใครอยากจะทำธุรกิจเอ๊มีบ้านมีตึกต้องไปทำอะไรไหมไม่ต้องเลยก็มีระบบเราเนี่ยมีซอฟต์แวร์ไปก็เป็นระบบปฏิบัติการไปนั่งคีย์ขายสินค้า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มี shelf อยู่บ้านนิดหน่อยให้ลูกค้าที่ลูกค้าที่ซื้อสินค้าที่ต้องการซื้อทันทีแล้วต้องการรับของทันทีที่เหลือถ้าอยากจะลูกค้าอยากจะซื้อแล้วทำไงก็ให้ส่ง
ค่ะ อืม
ค่าส่งก็ร้อยบาททั่วประเทศอย่างเงี้ยนะครับเขาก็คีย์ออเดอร์ก็ตัดค่าใช้จ่ายส่งถึงไม่เกินสามวันต่างจังหวัดถ้าใน
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างล่าสุดลูกค้าอยู่รายหนึ่งเขาอยู่ยะลาส่งวันนี้พรุ่งนี้กลางวันก็ถึงแล้ว
ขนาดอยู่ยะลาค่ะ
แล้วไม่ได้สั่งเยอะนะสั่งสบู่สี่ก้อน
ก็ยังส่งได้เออเออ
ก็ส่ง ก็ร้อยเดียว <laughs> อย่างเงี้ยเขาก็ลองทำดูอย่างเงี้ยเขาก็ทำถึงกัน
ค่ะ โอ้แสดงว่าทุกอย่างมันเป็นปัจจัยที่ทำให้กระตุ้นยอดขายของเราได้เรื่อย ๆกลยุทธ์ทุกอย่างเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นเครื่องมือ support ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเครื่องมือเข้าถึงบริการเข้าถึงระบบแล้วก็เข้าถึงสินค้าเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานง่ายและหน้าที่เราก็คืออย่างผมเองเนี่ยเราบอกว่าเราเป็นทั้งค้าปลีกค้าส่งขายตรง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนขายตรงก็คือเราเป็น service provider ที่จะทำยังไงให้เขาทำงานง่ายค้าปลีกเราก็ทำยังไงให้เขามีระบบไปขายปลีกได้
ค่ะ
ขายส่งเราก็ส่งให้เขา
อา
แล้วก็คือส่งของให้เขาเสร็จนะและเขาก็ทำงานเองง่ายเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่มาทำธุรกิจกับ
ค่ะ
Joy Coin เนี่ยก็เมื่อมาเป็น member แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาได้คือความเป็นเจ้าของ
โอ้โฮอย่างงี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วสนใจอยากจะเป็นสมาชิกด้วยเนี่ย
ครับ
เขาต้องทำยังไงอะคะ?
ครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างเนี่ยนะฮะของเบอร์บริษัทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วเราก็
เริ่มต้นมีเงินลงทุนอะไรยังไงเยอะไหมคะ?
ก็การสมัครของเราเนี่ยนะฮะค่าสมาชิกเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทเอง
ค่ะ
แล้วก็มีสินค้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าทดลองใช้แล้วก็มีแคตตาล็อกมีคู่มือแล้วมี sales kit ให้ไปเรียนรู้
อื
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าอยากจะทำธุรกิจต่อก็ซื้อสินค้าเพื่อให้ได้มีคุณสมบัติยกระดับขึ้นไปเป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับโกก็ซื้ออะไรก็ได้ใน
ม ค่ะ
shop เนี่ย
ค่ะ
ให้ได้มีคะแนนรวมกัน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มไปชวนคนให้ทำแบบเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับและถ้าเกิดอยากจะมีระบบ e-wallet ก็มาเปิด Account ห้าพัน บาทก็มีระบบไปใช้เองไปคีย์ขายเองที่บ้านอันนี้ง่ายครับ
ค่ะ อืม คือง่าย คือระบบรองรับเราทุกอย่างอยู่แล้วแค่คุณเริ่มต้นเนี่ยจ่ายเงิน
ถูกครับ ห้าพันบาทเนี่ยคือไม่ใช่ว่ามาเปิดเสียค่าแฟรนไชส์นะ
ได้ของด้วยเหรอคะ?
คือซื้อซื้อวงเงินไปเพื่อไปคีย์ขายแล้วก็ซื้ออะไรขายอะไรก็ได้
อา
เพื่อที่จะมีสินค้าส่งถึงบ้าน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะก็เติมเองจากแบงก์เองละนะครับ
และนอกจากเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งประเด็นสุดท้ายที่อยากจะถามคือการเข้าไปมีส่วนร่วมกับภาครัฐค่ะ คุณสมชายเองเข้าไปมีการกำหนดหรือว่ามีอะไรกับนโยบายในภาครัฐบ้างคะล่าสุด
ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่า Joy Coin เนี่ยผมเองเนี่ยได้เคยมีโอกาสได้พูดคุย กับท่านเลขาอำพลวงศ์ศิริซึ่งเป็นท่านเป็นเลขานะคนปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เข้าไปช่วยเรื่องของ การทำแอปพลิเคชันพอท่านมาคุยว่าเอ๊ะทำยังไงนะถึงจะให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเห็นข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบผู้ประกอบการแล้วก็สามารถทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจถึงสิทธิขั้นพื้นฐานว่าถ้าซื้อสินค้าแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
สามารถถ้าเกิดมันไม่ได้ตรงตามที่สัญญาหรือตามโฆษณาไว้เนี่ย จะฟ้องร้องที่ไหนมันจะยากมากเลยเวลามาหาหน่วยงานรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
ผมก็มีความชำนาญเรื่องเทคโนโลยีฉะนั้นพอผมทำเรื่องนี้
อืม
ผมก็เอาเรื่องนี้ไปนำเสนอท่านเลขาท่านก็บอกเออก็ดีช่วยมาพัฒนาหน่อยก็เลยไปช่วยสนับสนุนแล้วก็ทำเรื่องของแอปพลิเคชันให้
ค่ะ
ว่าวันนี้จะทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการก็มีนโยบายกันว่าจะทำไงให้เขาเข้าใจเข้าใจสิทธิ์ของเขาเข้าถึงบริการของภาครัฐ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ภาครัฐเองจะพึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ยังไงแล้วทำให้ทั้งผู้บริโภคก็เห็นผู้ประกอบการก็แสดงข้อมูลอย่างเปิดเผย
ค่ะ
แล้วก็สามารถใช้มือถือเนี่ยดูแอปพลิเคชันเพื่อดูข้อมูลทั้งทุกฝ่ายภาครัฐก็ให้ข้อมูลความรู้ผ่านมือถือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องไปเดินหาใครก็อยู่กับตัวเองก็ดูมือถือก็เห็นภาค
อืม ๆ
ภาครัฐทำงาน
ค่ะ
เห็นผู้ประกอบการว่าสินค้าดีไม่ดีบริการดีไม่ดีเพราะว่าสมัครเป็นผู้ใช้เสร็จก็ไปดูของผู้ประกอบการใส่ชื่อไปก็รู้แล้วว่าผู้ประกอบการรายนั้นดีไม่ดีอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นี่คือยุคดิจิตอลแล้วเนี่ยแม้ประชาชนก็สามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายอันนี้ก็เป็นหลักคิดที่ผมนำเสนอแล้วท่านก็ให้ผมไปช่วยดูเรื่องนี้
ค่ะ อืม จริง ๆงานปัจจุบันนี้ก็ยุ่งอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับก็เสียสละเข้าไปทำ
อ้อ นะคะแหม
ครับ
เสียดายเวลาหมดนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เรานำมาฝากกันก็แล้วกันนะคะ โดยเฉพาะการทำธุรกิจนะคะจริง
ครับ
ๆ ยังมีอีกหลายแง่มุมนะคะ โอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับดอกเตอร์สมชายอีกนะคะขอบพระคุณมาก
ครับยินดีครับยินดีครับ
ๆ เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เมื่อการใช้ชีวิตกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกัน ทุกอย่างรอบๆตัวคือรายรับของผม จะขยายธุรกิจก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเครื่องมือการตลาดที่ทันสมัย จะสมัครสมาชิกใหม่ก็ง่ายแค่คลิก จะพลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ง่ายนิดเดียว ใครๆก็มีชีวิตที่มั่นคงแบบผมได้ ก็แค่เปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้เป็นรายรับ โอกาสดีๆอย่างนี้ คุณก็มีได้ครับ Joy and Coin ธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อแนวใหม่